ครับผมก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BisZaa นะครับผมวันนี้เรารู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปร 12 12 ของ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับนี้ผมได้ของชิ้นหนึ่งมานะครับนี่ ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ เป็นเครื่องเกม PlayStation 4 Pro นะครับผมที่มีแถมเกม God of War แล้วก็เกม The Last of Us มาด้วยนะครับพวกนี้มีโปรอยู่ลดราคาค่อนข้างเยอะมากครับผมบอกเลยว่าซื้อมาในราคาเนี่ยดีใจมากที่กดทันมีตัวหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าซื้อไม่ทันครับหมดไวมากโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างครับมาเรามาแกะกล่องกันครับเราก็มาทำการแกะกล่องกันนะครับผม แกะกันเลย ในกล่องก็จะมีอะไรกันบ้างนะ อย่าให้มันขาดนะอันนี้ สองของ Shopee กับ Lazada นะครับจืดกันจืดโอเค ทีเด็ดทีเด็ดอยู่นี่เลยครับ อุ้ยห่อกันกระแทกดีมากเลยครับ ขออนุญาตนิดนึงนะ Station Pro นะครับ อัพมาแล้วโอเค มาแกะกัน ครับ อึ๊บ อึ๊บ มาแกะ ห่อกันกระแทกมาค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเครื่อง PlayStation 4 มีกล่องบุบนิดนึงน่าจะเกิดจากการขนส่งครับผมแต่ก็โอเคไม่เป็นไรมีนิดนึงครับ เครื่องครับผม PlayStation 4 ข้างในก็จะมี อึ๊บดึงออกมา ดึงออกมา เครื่อง PlayStation 4 อะไรบ้างมาดูกัน เกม God of War ตอน เกมที่2ครับเกมที่2โอเคครับ The Last of Us เครื่อง PlayStation 4 นี่เป็นอะไรครับคู่มือนะ นี่พระเอกของเราอันนี้ครับ PlayStation 4 ผมลืมอีกอย่างหนึ่งจอยเกม ออกมาไงล่ะเนี่ยเกมแล้วสายชาร์จ เหมือนจะเป็นไมค์เลยเนาะแล้วก็มีตัวต่อ HDMI ด้วย สายปลั๊กมอเตอร์ครับ จอย1อันนะนี่อะไรครับ สายต่อจอย จอยอันหนึ่งครับ โบเบ๋ไม่มีอะไรละโอเคครับก็จะมาจัดเรียงว่าในกล่องมีอะไรบ้างรู้สึกตอนนี้มันจะมั่วมากเลยนะครับโอเคในกล่องก็จะมีจอยครับผม จอยให้มา2อันมีปลั๊ก1อันนี่น่าจะเป็นตัวต่อชาร์จจอยครับนี่เป็นสาย HDMI 1อันนะครับก็จะมี เหมือนจะเป็นตัวแปลงหูฟังหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับผม1อันโอเคครับมีเกมแถมมาให้2เกมนะครับมีเกม God of War กับเกม The Last of Us นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็นเครื่อง PlayStation 4 นะครับผม1 TB นี่ครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับในงบ 11,050 บาทที่ผมได้มาจาก Shopee ช่วง 12.12 นะครับ
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมกล่องให้ดูแล้วก็ลอง ปรับตั้งค่าต่างๆในเกมจริงๆแล้วผมตั้งค่าไว้แล้วแหละก็คือจะดูว่าเครื่องที่แกะมาเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอปัญหาอะไรเข้าเกมได้เรียบร้อยครับ 11,050 บาทครับซึ่งได้มาในราคานี้แถมได้เกมอีก2เกมเกม God of War กับ The Last of Us ด้วยนะครับผมก็โอเคมากครับสำหรับร้านนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเรามาเจอกันคลิปใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ